หมูส้มนะครับ จะทำอุหมูส้ม จะทำให้มันสุกอะครับ แต่ว่า จะให้มีน้ำเข้าไปในถ้วย เพราะว่าผมชอบกินน้ำของมัน ซดน้ำมัน จะทำ เป็นการอบด้วยไอน้ำครับ แม่เขาพาทำเขาเรียกว่า อุส้มหมู <laughs> ครับ วันนี้ก็มี2เมนู ก็จะมีปลาจ่อมเมนูหนึ่งแล้วก็ ส้มหมูอีกเมนูหนึ่ง ครับ ต่อไปก็ทำเป็นกุ้งจ่อมนะครับ ก็อุกุ้งจ่อมเหมือนเดิม ใช้น้ำเหมือนเดิมนะครับ อยากได้ความเปรี้ยวของมัน โอเค ตอนนี้อุจ่อมกุ้งก็สุกแล้วนะครับ หอมได้ที่เลย ว้าว น้ำเดือด โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอ เตรียมกับข้าวก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้เตรียมกับข้าวพร้อมแล้วนะครับ โอเค นี่จ่อมกุ้งผมก็หน้าตา กลิ่นหอมใช้ได้ โอเค ลองชิมดูนะครับ อืม อืม อันนี้ทำตัวห่อส้มนะครับทำอย่างนี้แล้วมันจะออกเปรี้ยวหวานนะครับ อร่อย อันนี้ซื้อของมาตั้งแต่ <coughs> น่าจะได้ เกือบ2 สัปดาห์แล้ว อืม อืม หนุก ขอน้ำหน่อยนึง โอ้ อร่อยมาก มีเรื่องหนึ่งจะพูดให้ฟังนะครับ ประมาณ เดือน 2 เดือนที่แล้ว ไปไหว้หลวงปู่ดุยที่จังหวัดสุพรรณบุรี ทีนี้ ก็เลย ไหว้เสร็จอ่ะก็เลยขี่รถต่อไปที่ บึงฉวากครับไปพาลูกไปเที่ยว พอขากลับอะ ผมก็มั่นใจว่าน่าจะจำทางกลับได้ก็เลย ไม่เปิดGoogle Map ปรากฏว่าหลงทาง ขี่วนไปทางด้านหลังครับ ไปถึง ทางมันก็บีบลงนะแคบลงเรื่อยๆกลายเป็นทางสองเลน แต่ว่า เป็นถนนลาดยางอยู่ พอไปถึงตรงสามแยกอะ ถนนลาดยางมันก็ เลี้ยวไปทางขวาแล้วก็ตรงไปจะเป็น เหมือนทางไปนาไปไร่อะ แต่ว่าเป็นคลองน้ำ แล้วก็มีทางตามคลองน้ำไป แต่ ตอนนั้นมันประมาณ 5 โมงเย็น ที่พีคสุดก็คือ ตรงนั้นนะครับตรงสามแยกตรงนั้นจะมีบ้านทรงไทย แล้วก็มีกองฟาง ต้นมะขามเทศ แล้วก็ต้นมะขาม ใต้ข้างๆต้นมะขามก็จะมี เป็นสถูป อย่างใหญ่เลยประมาณ เกือบ3 เมตรคูณ3 เมตรได้อาฐานมัน ไปถึงตรงนั้นก็ไม่กล้าต่อไปแล้วก็เลยยกมือว่าผมขอกลับรถตรงนี้นะผมหลงทางมา ครับ อยู่ตรงนั้นนะขนลุก แล้วก็ กลัวด้วย รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วก็ ตรงข้างหลังนี้ เจ็บ เจ็บเหมือนแผลโดนน้ำร้อนลวกอะ แสบๆพองๆเจ็บๆแสบๆพองๆ พอกลับมา ระหว่างกลับมาก็ รู้สึกยังไงใจไม่ค่อยดีวิว กลับมาถึงห้องอะ ตอนที่ผมสวดมนต์นะ ผมจะหลับตาสวดมนต์นะ ตอนหลับตาสวดมนต์นะ เห็นภาพ ตรงสามแยกตรงนั้นนะ เห็นเป็นผู้หญิงใส่เสื้อ <coughs> น่าจะเป็นชุดเดียดมั้ง ใส่เสื้อสีขาวชุดสีขาว แต่ไม่เห็นหน้า บอกว่ากลับมาไม่ได้อยู่ตรง ถูกขังไว้ตรงนั้น เห็นเขายืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็มองมาทางผม มองมาทางผมแบบว่า คือตามมาไม่ได้ ถูกขังไว้ตรงนั้นแต่เขามองตรงมาที่ผม สายตานี่น่ากลัวอยู่ แล้วก็พอนอนก็ฝันเห็นตรงนั้นอะ เห็นว่า แต่ตอน ในความฝันนี้เป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีดำ มองมาคือผู้หญิงนี้เหมือนประมาณว่าตามผมมานานแล้วแต่ว่าพอไปตรงนั้นถูกขังเอาไว้ถูกเขาดึงเอาไว้ตรงนั้น ไม่สามารถตามผมมาได้คือ อยู่ตรงนั้นเลย อยู่ตรง สามแยกตรงนั้นนะครับ พอดีเมื่อกี้ไปเจอคลิป บึงฉวากก็เลยนึกถึงตรงนี้ก็เลย พูดเล่าให้ฟังเผื่อเป็น ประสบการณ์แชร์กันนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังนะครับ